ทุกคำบ่นว่า คือความปรารถนาดี ใช้ความเมตตาปราณี คอยชี้หนทางเดินให้ ร้อยเหนื่อยพันหนัก กลั่นเป็นรักและห่วงใย เพื่อทำหน้าที่ยิ่งใหญ่ เป็นคนผู้ให้วิชา ทุ่มเทเพื่อศิษย์จากจิตวิญญาณของครู แสงเทียนเพื่อการเรียนรู้ ยังสู้ยังส่งเรื่อยมา ให้ศิษย์ถึงฝั่งด้วยแรงหวังแรงศรัทธา เหนื่อยกายและใจทว่า เป็นสุขอยู่ทุกนาที ความภูมิใจมิได้อยู่ในพานไหว้ครู แต่อยู่ในวันที่รู้ ว่าศิษย์นั้นไปได้ดี เรือจ้างลำแกร่ง ยังพายสุดแรงที่มี พ่อพิมพ์แม่พิมพ์วันนี้ ยังพิมพ์คนดีสุดแรงหัวใจ ทุกคนคือศิษย์ ตลอดชีวิตของครู ถ้อยคำชื่นชมเชิดชู ไม่ต้องให้ครูก็ได้ รู้ถูกรู้ผิด มีชีวิตที่สดใส สิ่งนั้นที่ครูฝันใฝ่ เพื่อเป็นแรงใจให้ครู ความภูมิใจไม่ได้อยู่ในพานไหว้ครู แต่อยู่ในวันที่รู้
ค่ะ
ว่า
ดิฉันชื่อนางสาวกนกวรรณพนุชรู้สึกดีมากค่ะ เพราะว่าได้มาร่วมกิจกรรมไหว้ครู แล้วก็ได้มารู้จักเพื่อนใหม่ ๆ
สวัสดีครับผมนายนวมินทร์เกษสมุทรเป็นนักศึกษาใหม่ของกศนอำเภอเมืองระยองนะครับ ปีหนึ่ง ก็วันนี้มากิจกรรมไหว้ครูครับ แล้วก็กิจกรรมรับน้องใหม่ รู้สึก ตื่นเต้นแล้วก็ได้พบเพื่อนใหม่ๆ รู้สึก อะไรแบบ สนุกอะครับ ครับ ไว้เจอเจอกันเปิดเทอมครับ
ครับผม ครับสวัสดีครับผมศักรินทร์อเนกพงศ์นะครับชื่อเล่นชื่อแชมป์ครับตอนนี้อยู่ปวชครับผมปีสองคอมพิวเตอร์บริหารธุรกิจของกศนระยองครับ เบื้องต้นความรู้สึกของวันนี้ก็รู้สึกภูมิใจครับดีใจครับที่ ได้เห็นพานที่ว่าเราช่วยกันทำช่วยกันสร้างขึ้นมาเอามาไหว้แล้วก็ประสบความสำเร็จครับผมก็สวยดีสวยงาม ได้รับเสียงชมเยอะแยะมากมายแล้วก็ได้มากราบเคารพอาจารย์ น่าที่น่ารักหลายๆท่านที่เคารพครับผม
สวัสดีครับ ผมขวัญชัยวงศ์พันธ์นะครับ เป็นนักศึกษาองค์กรนะครับ วันนี้ผมรับบทเป็นสตาฟครับ อยากให้น้องๆนักศึกษาทุกคนไปร่วมเข้ากิจกรรมกันได้เลยครับ แล้วพบกันที่ประจำกิจกรรมฐานนะครับ